ธนาคารโลกได้จัดอันดับให้สิงคโปร์เป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการทำธุรกิจมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก ทั้งยังเป็นประเทศที่มีการเมืองมีเสถียรภาพมากที่สุดในเอเชีย มีความน่าเชื่อถือ พร้อมข้อเสนอมากมายแก่ธุรกิจต่างประเทศ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัจจัยอีกหลายประการ ที่ทำให้สิงคโปร์เป็นสถานที่ที่น่าลงทุนในการทำธุรกิจ รวมไปถึงการขยายธุรกิจต่อไปทั่วโลก ธุรกิจไทยที่ไปลงทุนในสิงคโปร์นั้น ด้านการลงทุนจะเน้นการค้าคู่กับคู่ค้าในสิงคโปร์ ซึ่งธุรกิจส่วนมากที่พบจะเป็นด้านบริการ เช่น ธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว อย่างร้านอาหาร ธุรกิจสปา นอกจากนี้ยังมีธุรกิจขนาดใหญ่ที่อาศัยความเป็นศูนย์กลางของสิงคโปร์ เช่น ธุรกิจบริการทางการเงิน และธุรกิจในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี รวมไปถึงธุรกิจไทยที่เข้าไปลงทุนในรูปแบบกิจการการลงทุน โดยเป็นการลงทุนเพื่อใช้สิงคโปร์เป็นฐานในการเข้าสู่ตลาดโลก การทำธุรกิจที่นี่นะคะ บริษัทต่างชาติก็จะสามารถถือหุ้นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาธารณูปโภคที่มีความพร้อม ทั้งบริษัทยังสามารถจดทะเบียนออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวกสบาย จึงเป็นอีกปัจจัยที่ดึงดูดนักลงทุน
ที่นี่นี่ เขาจะให้สิ่งสิ่งอำนวยความสะดวกจะพร้อมมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางหรือการติดต่อทางภาครัฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การถือหุ้นเนี่ยบริษัทไทยสามารถถือหุ้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันจะมีข้อแตกต่างกับบริษัทของสิงคโปร์นะคะ เพราะว่าบริษัท ต่างชาติที่มาจดทะเบียนที่ที่สิงคโปร์เนี่ย
ค่ะ
จะต้องมี manager เป็นผู้จัดการเป็นคนสิงคโปร์หรือถือบัตร เรียก พี อาร์ Permanent Resident ที่อยู่ในสิงคโปร์แล้วก็จะต้องมี Secretary ที่ถือ บัตร พี อาร์ เหมือนกันหรือหรือเป็นคนสิงคโปร์ซึ่งมันจะต้องมีค่าจ้างตัวนี้ที่จะทำให้แพงกว่าการที่
ค่ะ
ตั้งตั้งธุรกิจการการตั้งการจัดตั้งธุรกิจของคนสิงคโปร์อาจจะเราอาจจะเริ่มต้นจากที่ว่ามาเป็น partner กับคนที่นี่ก็ได้ ถ้าเรามีใครที่เราคุ้นเคยนะคะไปเป็น
ค่ะ
partner กับเขา ซึ่งที่นี่เนี่ย เรื่องพวกการจดทะเบียนการอะไรเนี่ยการจะเป็นการจดทะเบียนออนไลน์หมด
อืม
สามารถทำได้โดยโดยตัวเองเลยนะคะ
สิ่งสำคัญสำหรับธุรกิจไทยที่จะไปลงทุนในสิงคโปร์ที่ต้องคำนึงถึง คือลักษณะของคนสิงคโปร์ที่มีกำลังซื้อสูง จึงเน้นสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ผู้ประกอบการต้องคำนึงถึงเป็นสำคัญ การลงทุนในสิงคโปร์ถ้ามีความร่วมมือกับธุรกิจต่างชาติ หรือธุรกิจท้องถิ่นของสิงคโปร์ก็จะทำให้มีศักยภาพด้านการเงินที่แข็งแกร่งมากขึ้น
ตอนนี้มีธุรกิจตลาดอะไรในสิงคโปร์คะที่ว่าน่าจะเป็นโอกาสได้สำหรับนักลงทุนไทยอะค่ะ
จริงๆ trading เนี่ยค่ะจะดีค่ะเพราะว่าแต่ว่าจริงๆถ้าอยากอยากจะให้เข้ามาศึกษาก่อนนะคะว่ามันจะเป็นธุรกิจอะไรเพราะว่าที่นี่เนี่ย trading trading เนี่ยไม่ได้หมายความว่าค้ากันเฉพาะในประเทศเขาจะมีการ
ค่ะ
re-export ออกไป
อืม
แล้วคนสิงคโปร์เนี่ยคือเขาจะใกล้ชิดกับมาเลหรืออินโดอะไรเงี้ยเขาจะมีลู่ทางทางการค้าที่ดีกว่าเรา
สินค้าอุปโภคบริโภคของไทยก็ยังได้รับความนิยม ซึ่งเป็นอีกโอกาสหนึ่งของผู้ประกอบการ เนื่องจากคนสิงคโปร์มองว่าสินค้าไทยนั้นเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แต่สิงคโปร์นะคะก็มีปัจจัยอื่นๆที่เป็นอุปสรรคต่อการลงทุนทั้งค่าใช้จ่าย ค่าเช่าที่ดิน ค่าจ้างแรงงาน ค่าสาธารณูปโภคที่มีราคาสูง การจ้างแรงงานต่างชาติซึ่งที่สิงคโปร์นั้นมีความเข้มงวด ผู้ประกอบการต้องศึกษารายละเอียดอย่างดี และต้องคำนึงถึงว่าแม้คนสิงคโปร์จะมีกำลังซื้อสูง แต่ตลาดภายในประเทศก็ยังมีขนาดเล็ก ซึ่งควรทำธุรกิจโดยใช้สิงคโปร์เป็นฐานเพื่อการส่งออก หรือบริการนักท่องเที่ยว มากกว่ามุ่งเน้นขยายตลาดภายในประเทศ ผู้ประกอบการที่สนใจจะไปลงทุนที่สิงคโปร์นะคะ ก็สามารถเข้าไปหาข้อมูล หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ค่ะ บี ไอ ซี ดอท ไทยเอมบาสซี ดอท เอส จี ค่ะ ณัฐชัย เทียนธนูถ่ายภาพ ธัญชนกศรีธเนศชัย เนชั่นทีวี รายงานจากสิงคโปร์